สวัสดีครับ ศาสนมันตรานะครับ หัวข้อวิธีการกลับตัวกลับใจของตนเองเมื่อตนเองเคยทำผิดในอดีต ครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งแบกถุงหินหนักอึ้งเดินไปตามทาง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า มีคนถามว่าในถุงนั้นคืออะไร เขาตอบว่าคือความผิดพลาดในอดีตของข้า คนถามยิ้มแล้วบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเหตุใดถึงไม่วางลง ชายผู้นั้นนิ่งไป เพราะเพิ่งรู้ตัวว่า ที่หนักไม่ใช่หิน แต่คือใจของตนเอง การกลับตัวกลับใจไม่ได้เริ่มจากการลบอดีต แต่เริ่มจากการยอมรับว่าเราเคยผิดพลาด เคยผิด เคยทำร้ายทั้งผู้อื่นและตนเอง การยอมรับนี้ไม่ใช่การซ้ำเติมตนเอง แต่คือการมองความจริงอย่างกล้าหาญ เพราะคนที่กล้ามองความผิดของตน คือคนที่เริ่มออกจากมันแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือสำนึก ไม่ใช่แค่เสียใจ แต่เข้าใจว่าการกระทำนั้นสร้างผลอย่างไร เหมือนการรู้ว่ามือเราเคยจับไฟ แม้แผลจะหาย แต่ปัญญาจะสอนให้ไม่เอามือไปแตะซ้ำ จากนั้นคือการแก้ไข หากแก้ได้ก็ลงมือทำ หากแก้ไม่ได้ก็ชดเชยด้วยความดีในปัจจุบัน เพราะกรรมไม่ได้ตัดสินจากอดีตอย่างเดียว แต่ดูจากทิศทางของใจในวันนี้ สุดท้ายคือให้อภัยตนเอง หลายคนติดอยู่ตรงนี้ ทำดีแค่ไหนก็ยังโทษตัวเองไม่เลิก เปรียบเสมือนล้างแผลแล้ว แต่ยังแกะออกมาทุกวัน แผลจึงไม่หายสักที อดีตคือครูไม่ใช่คุก เมื่อเรียนรู้แล้วก็วางมันลง ชีวิตใหม่เริ่มได้ทุกเช้า ถ้าใจเรายอมเริ่มต้นใหม่จริงๆ